สวัสดีจ้าน้องๆ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องโชว์จ้า เปิดกล่องโชว์ตัวนี้และ เหล่าของเล่นมากมายเลย ยังกะยกสวนสัตว์มาไว้ที่บ้านเลย เหล่าของเล่นสัตว์เนี่ยเพียบไปหมดเลย ฝากกดติดตามไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราไง แล้วเราก็พร้อมที่จะมาเปิดกล่องตัวนี้ เป็นตัวอะไรเอ่ยรู้ไหมเนี่ย หน้าตาคุ้นๆหรือเปล่า หนึ่งสองสามเฮ้เด้ เป็นเจ้าแมวน้ำหรือสิงโตทะเลกันนะ เปิดสวิตช์ตรงนี้เลยจ้า
Sealion.
โอ้โห น้องเขาค่อนข้างจะอ่อนโยนนะ แอปแบลฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งตัวเล็กๆ จิ๋วๆ น่ารัก ว้าว ตัวนี้ซื้อมาในราคา หกสิบบาทเองนะจ้า เพราะมันตัวเล็กๆ น่ารักดี มาแล้วมาชวนกระต่ายมาเดินเล่นกันดีกว่า rabbit
Rabbit.
กระโดดโชว์หน่อยสิ ว้าว น่ารักไหมล่ะ และก็มีช้างด้วย วันนี้มีแต่ตัวจิ๋วๆเนี่ย Baby Elephant
Elephant.
เหมือนไซส์เดียวกันหมดเลยนะเนี่ย monkey โอ้เจ้าลิงถือกล้วยมาตีลังกาแล้ว
Monkey.
และก็มีแรดหนูด้วย ตัวนี้ ตัวใหม่หรือเปล่า ไม่ค่อยเห็นเลย แรดหนู ปกติหนูจะเป็นตัวสีดำๆวันนี้เราเอาสีชมพูแอปแบลมาเลย ทุกคนมาดูนี่สิ ตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย แมงป่องหรือเปล่านะ ตัวนี้ไม่ดุร้ายนะจ๊ะ น่ารัก เป็นของเล่นใส่ถ่าน scorpion แมงป่องของเราเอง ว้าว แล้วมีปลาดาวด้วย ปลาดาวยิ้มแฉ่ง ว้าว
Starfish.
ว่ายน้ำบน บนพื้นดินวันนี้ไม่ได้อยู่ใต้ท้องทะเล โอ้ ตัวนี้ก็ม้าน้ำอยู่ที่ทะเลเหมือนกัน
Seahorse.
เสียงเดียวกันเลย ได้ยินไหมทุกคน อ้าววันนี้สงสัยม้าน้ำหมดแรงไม่มีแรงเดิน และตัวสุดท้ายไดโนเสาร์ยิ้มแฉ่งของเราเนี่ย ว้าว bye bye ฝากเพื่อนๆกดติดตามมาด้วยจ้า กดกระดิ่งนะจ้า งับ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  bye bye